กลุ่มคนทำงานกลางคืนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท กับ 3 กลุ่มคนดังนี้ กลุ่มแรกกลุ่มนายจ้าง ให้ลงทะเบียนโครงการ SME หรือโครงการส่งเสริมและรักษาด้านการจ้างงาน โดยต่อโครงการไปอีก 1 เดือน ซึ่งนายจ้างจะได้รับการช่วยเหลือ 3 เดือน กลุ่มที่ 2 ลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคม จ่ายเงินเยียวยาว่างงานจากเหตุสุดวิสัย 50% และจะจ่ายให้อีก 5,000 บาทจากรัฐบาล และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มลูกจ้างที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาท โดยจะต้องสมัครม40 และต้องมีการรับรองจากสมาคม หรือการรับรองจากสมาพันธ์